And the Beast Beauty and the Beast
ตอนนี้เป็นระหว่างรอทอดอาหารเด็กจิ๋ว Little Chef จะเห็นว่าเขาใส่ชุดเด็กจิ๋ว Little Chef อยู่ เราเลยเอาของที่เซย่าช็อปส่งมา
กล่องเบ้อเร่อขนาดนี้คืออะไรคะ
รีวิวก่อนค่ะ มีอะไรบ้างออกมาดูเลยค่ะ น่าสนใจมากอุ้ยมันมีสองแบบ
ที่ปลูกต้นไม้
อันนี้เป็นแบบหนึ่ง อันนี้อีกแบบหนึ่งอาหารให้ป้าดู มันเหมือนเป็นปลูกต้นไม้เนี่ย ปลูกแล้วมันจะขึ้นมาที่ผมแบบเนี้ยอันนี้หันหลัง เห็นไหมอันนี้เป็นหมีใช่ไหมลูก แล้วมีต้นไม้เป็นผม อันนี้หมู อันนี้กบ
น่ารักอ่ะ
โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ
อันนี้มันจะขึ้นต้นไม้มาตรงนี้เลยค่ะ
อุ้ยออกดอกด้วยเหรอ นี่เป็นรูปดอกเลยนะป้า
โอ้โนไม่
จะออกดอกสวยขนาด
ด้วยฝีมือเราไม่น่าจะออกนะครับ
นี่ ดอกนี้สวยมาก แล้วเขาเหมือนเขาจะให้ติดกับกำแพงนะ เพราะเขาเป็นยีราฟแล้วมีเกี่ยวอย่างเงี้ย
อืม
แต่เราไม่รู้จะไปติดกับกำแพงที่ไหน
นี่ไงคะมัน เราไม่สามารถทำได้สวยขนาดนี้นะคะ
นี่
ต้องตากแดดสิครับมุน
เราไม่สามารถทำได้สวยขนาดนี้ค่ะ
นั่นน่ะสิก็ตากตรงเนี้ย นี่ไงป๊านี่ไง ผลลัพธ์ final ค่ะ
โอ้โห
จะสวยอย่างนี้เลยค่ะ
เดี๋ยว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 
มีกี่สีลูกดูสิม่วงเหลือง
อือหือ
ดอกเนี้ยจะบอกว่าดอกเนี้ยเขาปลูกที่บนดอยที่เชียงใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ เชียงใหม่เชียงราย
อ๋อชื่ออะไรนะแมวแมวปะหน้าแมว
ดอกผีเสื้อ อ๋อดอกหน้าแมว คือดอกเนี้ย มันไม่น่าจะปลูกที่กรุงเทพร้อนไหม
เฮ้ยเด็กจิ๋ว เราต้องไปบินไปรีวิวที่เชียงใหม่แล้วค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันดอกเนี่ย ทุกดอกเลย จะเป็นดอกที่แบบปลูกที่เชียงใหม่ เราปลูกเสร็จแล้วเราไปฝากแม่อายเลี้ยงที่เชียงรายได้ไหม โหแต่ตอนนี้เป็นหน้าร้อนนะคะ เชียงใหม่เชียงรายก็ร้อนเหมือนกันอ่ะลองดูเผื่อจะ
Oh no!
ปุ๋
ได้
ยตู้เย็น
ปลูกในตู้เย็นโอเคป่ะเดี๋ยวเราจะเลือกคนละคู่น้องพิมพ์เอาตัวอะไรคะฝั่งนี้ก่อนเอาตัวอะไรคะ ให้เลือกก่อนเลย
ฮะ
ก็จะดูว่า ตัวไหนจะออกเป็นดอกไม้อะไรนะคะ เอาดอกอะไรจะเลือกจากสัตว์เป็นหลัก หรือจะเลือกจากดอกไม้เป็นหลักคะ
ดอกไม้เป็นหลัก
เอาดอกอะไรคะ อันนี้คือดอกแพนซี่นะ สีม่วงเนี่ยแพนซี่ ดอกสีสีขาวๆชมพูนี่คือดอกพอทูลาก้า
ขอชมพูคนไหนครับยีราฟเหรอคะ
ยีราฟเนี่ยค่ะ อ๋อ อันนี้ แต่ถ้าเกิดว่าสีม่วงเลยอ่ะ ม่วงแบบ
ม้าลายฮะ
ม้าลายม้าลายเนี่ยจะชื่อไวโอเลต
อืม
เอาอันไหน
เอาไวโอเลตค่ะ
ไวโอเลตงั้นแม่เอาพอทูลาก้าแล้วกัน
น้ำฟ้าเอาไวโอเลตค่ะ
เอ้ยลูกเอาไวโอเลตไปแล้วป้าต้องเอาแพนซี่ค่ะ
อ้าว
เสร็จแล้วอ่ะอันนี้น่าจะเหมือนกันหมดค่ะ แค่เลือกว่าตัวจะเอาตัวอะไร
เดี๋ยว
กบหมูหมี เอ้ยหมา
อันนี้จิ๋วแล้วก่อนค่ะ
กบหมูหมา
กับหมูหมา
เอาตัวอะไรคะ
เอา
หมาฟ้าแงเลย
ฟ้ากบ
หมา
แม่หมูก็ได้ โอเค
เออเหมาะสมเหมาะสม
แกะเลยนะคะ
แม่ก็ชอบสีชมพูป้าก็ชอบสีเขียวเด็กจิ๋วก็ชอบสีฟ้า
เขาเขียนว่า อันนี้มันเป็นของจีนญี่ปุ่นหรือเกาหลีก็ไม่รู้อ่ะญี่ปุ่นมั้งเขียนว่า
เออ
swimming pool party ก็คือเนี่ยมันเหมือนกับว่าหมูอ่ะกำลังใส่ห่วงยางอยู่แล้วลอยอยู่ในกระป๋องน้ำไอ้กะละมังอะค่ะ
โอ้
มีคอนเซปต์ใช่อ่ะแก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 ะ
จริงเหรอ เจ็บแก่เลยค่ะ
แกะอันห่วงยางปาร์ตี้กันนะคะ ที่มันลอยบนห่วงนางค่ะ
ใช่ถ้าทางจะเลี้ยงง่ายถ้าทางจะทำง่ายเพราะว่าเหมือนกับว่าแค่เอาน้ำใส่อย่างนี้ป่ะอ้าว
ลองให้กัน
เฮ้ย
ตาย
ไกล
มันมีเหมือนมีซองเมล็ดต้องเทด้วยคุณแม่ไม่เห็นมีให้เลยอ่ะอะไรอะไร
ละ อุ้ยตายแล้ว คุณแม่ตัดปุ๊บไปเลยโดนซองเมล็ดไหมคะ
ซองเมล็ดอยู่ไหนฮะ
ไม่รู้อะค่ะ
หรือว่าต้องซื้อซองเมล็ดมาเทเองฮะ
อุ้ยไม่น่านะน่าจะอยู่ในเนี้ยน่าจะอยู่ในมาเบ็ดเสร็จอยู่ที่หัวมั้งคะ น่าจะอยู่ที่หัวนะเดี๋ยวคุณแม่ตัดแป๊บนึงก็ต้องตัดให้โดนอย่างนี้ นี้ค่ะหลบออกอุ้ย
มีไหมเมล็ด
นี่ซองเมล็ดอยู่ที่หัวค่ะ นี่อ่ะ ออกมานี่เป็นอย่างนี้ค่ะก็จะเป็นเหมือนแก้วพลาสติกธรรมดาแล้วอันนี้ก็จะเป็นห่วงยางเห็นไหมเป็นห่วงยาง มีที่เป่าลมด้วยห่วงยาง
<laughs>
แล้วก็มีหมูอยู่นี่ อ่ะลอยอย่างนี้แล้วอันนี้ก็มีเมล็ดค่ะ เมล็ดหูยเป็นผงนะคะเมื่อกี้ดูรูปแล้วเนี่ยเขาต้องเอาอันนี้มานะคะดูตรงนี้นะคะใส่น้ำค่ะใส่น้ำเสร็จเอาหมูใส่ลงไปในนี้แล้วก็ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องค่ะคืออันนี้ไม่ต้องใช้ค่ะ
อ๋อห่วงยางเป็นห่วงยางเป่าลมจริงเหรอฮะ
เป็นห่วงยางจริงนี่จริงจับดูเลยมีลมแล้วก็
เฮ้ยมีลมจริงด้วยจิว เจ๋งไหม
อันนี้ใช่ทำอะไรคะอันนี้อาจจะไม่ใช่ทำอะไรปิดเฉยๆ
ปุ้งปองปุ้งปองปุ้งปอง
เดี๋ยว อันนี้คืออะไรคะเดี๋ยว มันมีของข้างในอีกชิ้นนึงค่ะป้า อ๋ออันนี้คือเมล็ดค่ะ
อ้าวด้าน
ตัวนี้เหมือนเป็นดินแกลบ
อ๋อวัสดุปลูก
วัสดุปลูกและอันนี้เป็นเม็ด
อืม
ก่อนอื่นเนี่ยเราเอา อะไรใส่ก่อนนะคะ เราควรจะต้องเอานี่ใส่ก่อนแล้วค่อยใส่นี่ใช่ไหมป้า
ใช่
ใส่น้ำนะคะ
ตุ๊ปองตุ๊ปอง
น้ำเนี่ยมันจะ
ร้อยตุ๊ปองชิบหาย
ดูดเข้าไปทางก้นเนี่ยเห็นไหมคะหมูเนี่ยจะมีก้นตรงขาวๆเนี่ย
ชิบปองชิบหาย
อืม
แล้วมันจะเชื่อมมาเป็นตรงนี้ก็คือน้ำมันจะขึ้นดูดขึ้นมาตรงนี้
อืม
นี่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 ค่ะ
ค่ะ ของพิมพ์ก็มีอ่ะเอา อะไรนะป้าเรียกว่าอะไรนะวัสดุปลูกใส่ลงไปบนหัวเขาค่ะ อย่าให้หกนะคะโต๊ะจะเลอะ
สัก 70% เองนะแคมุน
70% หรอมันควรจะต้องโดนกลบด้วยใช่ไหม
ใช่
แค่นี้เนาะเหลืออีกเท่านี้
70% รู้จักไหมครับเด็กจิ๋ว
เดี๋ยวนะแม่ว่า 80
อะไรนะคะ
70%รู้จักไหมครับ
ไม่รู้จักค่ะ
นี่ใส่ไปปุ๊บ เสร็จแล้วก็เอาเมล็ดค่ะ
ใส่หมดเลย
seed เนี่ยเห็นไหมเขียนว่า seed S W E D seed แปลว่าเมล็ดค่ะ
มันหกอะค่ะ
เอานั่นไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเก็บครับ
จึ๊กเดี๋ยวฉีกก่อนค่ะ
แป๊บนึงค่ะ
เสร็จแล้วก็โรยนะคะเดี๋ยวคุณแม่ทำล่วงหน้าไปก่อนนะลูกอุ้ยเมล็ดเยอะมากเลยป๊า เดี๋ยวนะต้องเขี่ยนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวจะเอาให้ป๊าดูนะก้มอ่ะหมีก้มนิดนึงหมูเห็นไหมคะ
อืม
สีดำๆนี่คือเมล็ดปลูกเดี๋ยวแม่นิ้วเขี่ยเขี่ยก่อนให้มันกระจาย
กรอบกรอบกรอบ
กระจายกระจายแล้วเรามีอีกนิดนึงวัสดุปลูกเราเอามากลบมันค่ะ มันควรต้องกลบไหมคะ
ตกเลยค่ะ
<laughs> โอเค
เออ ขี้แกให้จิ๋วหน่อย
ได้ค่ะ
ที่เหลือก็ปล่อย
น้องพิมต้องใส่ไปอีกนิดนึงใส่น้อยไปลูก
ให้มันว่ายน้ำเล่นไปแช่ห่วงยางไปใช่ไหม
ใช่ให้เขาว่ายน้ำแล้วน้ำจะดูดขึ้นมาแล้วถ้าน้ำแห้งก็เติมอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่รู้กี่วันจะขึ้นมาเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่ากี่วันขึ้นน้องพิมเคาะหน่อยลูก
ใครขึ้นได้ยาวสุดค่ะ เอาไหมคะ
อ๋อใครขึ้นได้ยาวสุดชนะใน3คนพ่อแม่ลูกนี้ใช่ไหมคะ
ใครออกดอกดีกว่าไหมฮะ
อุ๊ยอันนี้ไม่มีดอกค่ะอ๋อแต่อันยีราฟใช่ไหม
อืม
จะมีคนได้ออกดอกไหมคะน้องพิมพ์เสร็จแล้วค่ะเทเลย
ถือว่าน่าจะไม่มีคนได้ออกดอกนะคะเพราะว่าประเทศไทยเรา
ร้อนมากตอนนี้เป็นฤดูร้อนอ่ะนี่นะคะ
คุณคะปรับไม่ขาดค่ะ
ขาดค่ะนั่นไงออกแล้วลูกอย่านิ่นกระเด็นออกมาแล้วเบาๆลูกลอยแล้วนะคะอุ๊ยหรือว่าต้องลอยพร้อมกันจะได้ยุติธรรม
เออใช่
แล้วของป๊าล่ะ
มันบ้านทำ
ฉันพร้อมเรียวคือ
เราจะหย่อนพร้อมๆกันนะคะน้องพิมพ์ก็หย่อนให้ป๊าป๊าด้วย ไหวไหมคะอย่าคว่ำนะคะแม่ดีกว่าแม่ส่งมือ
พร้อมๆกันเป๊ะขนาดนี้เลยฮะ
อ่ะต้องพร้อมกันอ่ะนับค่ะ1 2 3จึง
เอ้ยคงจิ๋วน่ารักอ่ะ
เฮ้ยตัวของปลาเบี้ยวอ่ะเดี๋ยวนะแม่ขยับนิดนึง ห่วงยางเบี้ยวไปนิดนึง เฮ้ยน่ารัก
กี่วันนะเขาบอกเขากี่วันแคมูล
เดี๋ยวลองดูสิฮะ กี่วันแม่ทิ้งกล่องไปแล้ว <laughs> กล่องอยู่ไหนทิ้งไปหมดแล้วอะค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูกันค่ะ
เดี๋ยวดูกันแม่ว่าน้ำน้อยไปหน่อยเดี๋ยวใส่น้ำเพิ่มดีกว่าเพราะว่าเหมือนห่วงยางมันควรจะลอยไหมแต่นี่มันจมลงไปอะค่ะ ใส่น้ำเพิ่มนิดนึง เอ๊ะ คุณจะใส่น้ำแค่ไหนอะป๊าป๊า
ไม่ต้องเยอะหรอกเพราะก้นมันก็อยู่ต่ำอยู่แล้วมันดูดขึ้นมา
อ๋อนี่ไงมันต้องแบบปริ่มเลยแล้วมันจะลอยต้องแด่งต้องแด่งตอนแรกอะใส่ต่ำแล้วห่วงยางมันกดลงไป
ฮะ จริงเหรอ
อย่างนี้ค่ะ เอ้ยต้องใส่เยอะๆอย่างนี้ ต้องให้มันลอยๆนิดนึงค่ะ อุ้ยน้องพริมหนูทำห่วงยางผิดข้างหนูเอาปุ่ม <laughs> เด็กขึ้นมา เดี๋ยวคว่ำก่อนลูกมันต้องปุ่มมันอยู่ข้างล่างนี้มันไม่สวย ก็จุ๊บ โอเค แล้วเดี๋ยวมาคอยดูกันว่ากี่วันเดี๋ยวเรานับนะว่ากี่วัน
เด็กจิ๋วว่าของเด็กจิ๋วชนะ
อันนี้ day one day one ทำไมแม่ของแม่มันหน้าคว่ำๆไงไม่รู้อ่ะ
ของใครน่ารักสุดคะคอมเมนต์มาเลยค่ะ
แม่ว่าหมาฟ้าเนี่ยเนาะ
เออเนาะ
หนูว่าฟ้า
ปาก็ว่ามา
อ้าว <laughs> สีสวย
<laughs>